นี่คือจุดที่ควรจะปักหมุดเอาไว้นะครับแลนด์มาร์คสำหรับคนต้องการรถกระบะตัวเตี้ยแคปและ 4 ประตู ปีใหม่ไมล์น้อย ผ่อนเริ่มต้น 8,000 บาทจองร้อยเดียวส่งฟรีได้ทั่วประเทศเลยนะฮะ ยกระดับรถยนต์มือสองโชว์รูมมาตรฐานรถสภาพเกรดพรีเมียม เพราะที่นี่ปฏิพัทธ์ออโต้ยืนหนึ่งเรื่องรถสวย พี่ๆครับสำหรับในช่วงเดือนมิถุนายนนี้ 67 อันจัดโปรให้ดีที่สุดเท่าที่เคยมีมา ใครที่ต้องการออกรถนะครับ อยากได้เป็นแบบไหนบอกอันจัดการให้ งั้นเรามาเริ่มกันเลยครับ คันแรกจะเป็น REVO Z Edition 2.4 Entry ตัวนี้ความพิเศษของมันคือเป็น 4 ประตูเกียร์ออโต้ครับ รถคันนี้เป็นสีขาวเดิมๆปี 2022 ไมล์ 30,000 โล ถ้าเกิดแบบนี้ป้ายแดง 800,000 กว่าบาท และได้มาเป็นตัวเกียร์ธรรมดาใช่หรือไม่ ไม่ใช่ครับ คันนี้คือเกียร์ออโต้ อันขอนำเสนอในราคาขายเพียงแค่ 569,000 บาท ประหยัดไวกว่าเดิมก็เยอะ แต่ที่สำคัญเลยก็คือ ไม่ต้องดาวเยอะ ดอกเบี้ยพิเศษก็ได้ ตัวนี้จองร้อยเดียวฟรีดาวได้พร้อมมีไฟแนนซ์วิ่งเซ็นถึงหน้าบ้าน เครื่องเดิมเกียร์เดิม warranty ศูนย์เหลือรับประกันหลังการขายเช่นเคยนะครับคราวนี้อันจะพามาดูแคปที่น่าใช้บ้างครับ ตัวสีนี้ตอนนี้กำลังถามกันเข้ามาเยอะ เป็น Z Edition อีกหนึ่งคัน Smart Cab ตัวเตี้ยสีเทาดำเมทัลลิกนะครับ ตัวนี้เนี่ยเป็นเกียร์ธรรมดานะฮะ ไมล์หลักหมื่นโลไม่เกิน 20,000 นะครับ คันนี้นะ เดิมหมดนอกในเป็น Z Edition แท้ ๆ ไม่ใช่เป็นตัวแคปตัว Revo แบบธรรมดานะครับ อันนี้ต้องบอกไว้ก่อน เพราะว่ามันจะมีทั้ง Revo แคปแบบธรรมดา 4 ประตูแบบธรรมดา แต่ที่เราดูมา 2 คันนี้จะเป็น Z Edition แท้ ๆ เลยนะครับ ตัวนี้อันขอนำเสนอในราคาเพียงแค่ 479,000 บาท จองร้อยเดียวเหมือนเดิมนะครับ คราวนี้ถ้าเกิดอย่างเป็นตัวปีโฉมเก่า แต่เป็นปีใหม่ ตัวนี้ผ่อนถูกเลยครับ จัดไปนะฮะแคปตัว 2.4 J พัทนะครับ ตัวนี้จะเป็นรถปี 2018 นะฮะ มันจะมีทั้งตัวปี 18 และตัวปี 19 แต่สำหรับตัว J พัทคันนี้จะเป็นโฉม minor change แล้วเห็นไหมฮะ กระจังหน้าปกติมันจะเป็นแบบโครเมียม แต่ 2.4 ตัวนี้จะเป็นสีดำ Piano Black คันนี้นะครับ เอาไปในราคา 419,000 บาท แคปตัวเตี้ยเนี่ยอันนำเสนอเลยนะ ถ้าเกิดอยากเอาไปใช้วิ่งร่วมนะครับ ใช้วิ่งในเชิงพาณิชย์ อันก็ทำให้ได้เหมือนกันพร้อมจดทะเบียนลงเล่มให้ด้วย คราวนี้มาดูอีกคันหนึ่งฮะตัวพิเศษนะครับ ป้ายแดง 600,000 กว่า ตัวนี้คือ Mitsubishi Triton หลังคาดำตัวพิเศษนะฮะ Black Edition นะครับ ซึ่งมันจะเป็นตัวรถสีส้ม สีแดง และก็ตัดด้วยสีดำจะออกในโทนที่แบบเป็นแดงก็ไม่เชิง ส้มก็ไม่ดีนะครับ มันจะออกในโทนที่แบบเป็นสีเฉดที่ไล่กันสองเสมอแบบนี้ ตัวนี้นะ ป้ายแดง 600,000 กว่า คันนี้เป็นเกียร์ธรรมดานะฮะ ไมล์20,000 โล รถจะเป็นตัวปี 2021 นะครับ คันนี้เนี่ยอันเอาไปให้ในราคาที่ดีที่สุดในตลาดตอนนี้เลย สามารถ search เช็คราคากันได้นะครับ ตัวนี้อันขอตั้งราคาขายเพียงแค่ 419,000 บาทเท่านั้นฮะ เราไม่ต้องเอาอะไรกันเยอะ เราให้ลูกค้าเราให้พี่ๆทุกท่านจองเพียงแค่100เดียวเท่านั้นนะครับ คราวนี้เราเปลี่ยนกันบ้างเป็นตัวแบรนด์หลักกระบะล้วนๆตัวนี้คือ Isuzu D-Max 1.9 ตัว S เกียร์ธรรมดา รถเป็นตัวปี 18 ไมล์ 30,000 โล รถบ้านมือเดียวออกห้างป้ายแดง ล้อแม็กอันจัดให้ TE 37 เบิกใหม่ 4 วง และก็ยางใหม่ 4 เส้น fitment ตัวรถสวยฮะ บรรทุกก็ได้ นั่งโดยสารก็ได้ ภาษีพรบต่อเป็นตัวปี 68 ให้แล้วเรียบร้อย คันนี้นะครับ ปกติอันตั้งราคาขาย 549,000 บาท สำหรับ 4 ประตูตัวเตี้ยปี 2018 แต่ถ้าเกิดถามว่าต่อรองได้ไหมอันให้สำหรับในคลิปวิดีโอนี้เท่านั้น ดูคลิปนี้มาปี 18 ไมล์ 34,000 ประตูตัวเตี้ย 1.9 สีขาวคันนี้ อันลดราคาให้เหลือ 459,000 บาท และจองเป็นแค่100เดียวเท่านั้นเหมือนเดิมครับแต่ถ้าเกิดยังไม่พอ งั้นเอาแบบไมล์หลักพันโลกันหน่อยไหมครับ ตัวนี้จะเป็นไฮไลท์สำหรับในคลิปนี้เลยก็ว่าได้ ตัวนี้เป็น 4 ประตูตัวเตี้ยเกียร์ออโต้ฟังอ่านดีๆนะ เป็น 4 ประตูตัวเตี้ยเกียร์ออโต้ไมล์ 6,000 โลนะครับ สีเทาแลมโบรถปี 23 แค่บอกว่าเป็นเกียร์ออโต้เป็นเลขไมล์ 6,000 โล แค่นี้ก็จี๊ดจ๊าดแล้วนะฮะ ตัวนี้ป้ายแดง 800,000 กว่านะครับล้อแม็กเนี่ยอันเบิกใหม่ 4 วงเลยนะฮะ เป็นตัว TC 150 ยางก็เปลี่ยนให้ใหม่ 4 เส้นนะครับ warranty ศูนย์เนี่ยเหลือแบบเต็มกราฟเลย warranty ร้านก็มี ตัวนี้นะ ถ้าเกิด 800,000 เรารู้สึกว่าดูแล้วมันแพงเกินไป อันลดให้เหลือเท่าไหร่ไหมครับ อันลดให้เหลือ 669,000 บาท ฟรีดาวน์ได้ ไม่ต้องดาวน์เยอะด้วย แต่ถ้าเกิดอยากดาวน์ก็สามารถที่จะดาวน์ได้ ไม่ต้องใช้เงินออกรถตรงนี้อันทำได้จริงนะครับ เดี๋ยวเรามาดูตัวนี้กันบ้าง คันนี้คือ X Series 1.9 4 ประตูตัวเตี้ย X Series แท้ ๆ เลยฮะ สเกิร์ต แม็ก ภายนอก ภายใน ตัวนี้ไมล์ 9,000 โล โอ้โห แม่งใหม่ที่สุดแล้วครับ นี่ก็เหมือนกันป้ายแดง 800,000 กว่า 840,000 850,000สำหรับตัวนี้ไมล์ 9,000 โล เป็นตัวเกียร์ธรรมดารถปี 23 เพราะนั้นเนี่ยถ้าเกิดเราต้องการป้ายแดงน้องป้ายแดงใช้คำนี้ได้ อันแนะนำ X Series คันนี้ด้วยอีกหนึ่งคัน แต่ถ้าเกิด 800,000 มันรู้สึกมันแพงไป อันนำเสนอทางเลือกที่ดีที่สุดตอนนี้ให้ ตัวนี้แปะ 69,000 บาท เท่ากับคันที่เราดูมาก่อนเมื่อกี้นี้ แต่สำหรับตัวนี้คือเป็นตัวพิเศษนั่นคือ X Series แท้ ๆ เลยนะครับแคป X Series มีหรือเปล่า มีฮะ งั้นพามาดูคันนี้อีกหนึ่งคันนะครับ ตัวนี้จะเป็นรถปี 22 ไมล์12,000 โลครับ นี่คือ 1.9 X Series แคปตัวเตี้ย ป้ายแดง 700,000 กว่า เนี่ยอย่างรถพวกนี้เราสามารถเปรียบเทียบราคาในปัจจุบันตอนนี้ได้เลยนะครับ แต่ถ้าเกิดดูมาจากในคลิปนี้ อันขอนำเสนอในราคาเพียงแค่ 599,000 บาทเท่านั้น ยางเดิมกล้องมองหลังครบออปชั่นต่างๆ ใช้งานได้จริง เครื่องเกียร์เดิมไม่มีแต่งไม่มีทำไส้ในมานะครับ เพราะนั้นในแต่ละคันเนี่ยสำหรับตัวรถกระบะตัวเตี้ย4ประตูตัวเตี้ย และแคปตัวเตี้ย ไม่ว่าจะเป็นในแบรนด์ของอีซูไม่ว่าจะเป็นในแบรนด์ของโตต้าหรือไม่ว่าจะเป็นในแบรนด์ของมิตซูบิชิ เราบอกเลยว่าที่นี่คือจุดปักหมุดที่ดีที่สุดสำหรับคนที่ต้องการรถกระบะตัวเตี้ย ปีใหม่ไมล์น้อย ไมล์เริ่มต้น 6,000 โล ผ่อนเริ่มต้น 8,000 บาทตลอดสัญญานะครับ ทั้งหมดนี้เราจะให้จองไปราคาเพียงแค่ 100 บาทเท่านั้น อันบอกก่อนเลยนะฮะ เรารับประกันเครื่องเกียร์ให้นะครับ น้ำมันเครื่องเปลี่ยนให้อย่างดี ตั้งศูนย์ถ่วงล้อเปลี่ยนยางใหม่จัดทรงใส่ล้อแม็กฟรีไม่มีค่าดำเนินการ และที่สำคัญก็คือเรารับประกันโครงสร้างนะครับรถทุกคันรถกระบะแคปที่เราดูมากันเมื่อในสักครู่นี้ ทุกคันสามารถทดลองขับได้หมด มีไฟแนนซ์ของทุกธนาคารพร้อมไปเซ็นเอกสารถึงหน้าบ้านท่าน ไม่เสียค่าดำเนินการแม้แต่บาทเดียว แต่ละคันจะมีแค่คันเดียวเท่านั้นคันไหนที่คุณคิดว่าสุดคันไหนที่คุณคิดว่าอยากได้ นี่ต้องปักหมุดไว้สำหรับในช่วงตอนนี้เลยฮะกลางเดือนมิถุนายนนี้ตัวพวกไมล์หลักพันโลหายากแต่เราหาได้รถสภาพมือหนึ่งที่ราคาถูกกว่าป้ายแดงเราก็หาได้ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดสนใจนะฮะโทรติดต่อได้เลยนะครับ 0891104954 เบอร์เดิมโทรครั้งเดียวรู้เรื่อง หรือว่า add ไลน์ปฏิพัทธ์ออโต้ได้เหมือนกันนะฮะมาทดลองขับกันได้ มาดูตัวจริงกันได้ และประกันไม่ผิดหวังแน่นอน และเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้ไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ